วันวาเลนไทน์เวียนมาอีกแล้ว และสำหรับคนทำงานหนักที่ลืมเช็คปฏิทิน ไม่ต้องกังวลไป คุณสามารถวิ่งไปที่ร้านค้าใกล้บ้าน และซื้อช็อกโกแลตสักกล่องก่อนกลับบ้านได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะใช้เวลาวันวาเลนไทน์กับคนพิเศษ หรือต้องฉลองวันคนโสด เราได้รวบรวมข้อเท็จจริงทางเคมีที่น่าสนใจ 5 ข้อ เกี่ยวกับเหตุผลที่ว่าทำไมช็อกโกแลตในปริมาณที่พอเหมาะ จึงดีต่อจิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณของคุณ ข้อเท็จจริงที่ 1 ช็อกโกแลตเป็นค็อกเทลทางเคมีของสารประกอบหลายร้อยชนิด รวมถึงกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าโพลีฟีนอล จากบทความปี 2011 ในวารสาร Journal of Agricultural and Food Chemistry ของ American Chemical Society โพลีฟีนอลที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในโกโก้ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของช็อกโกแลต ช่วยเพิ่มระดับ HDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลชนิดดี และยังช่วยลดระดับ LDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี ดังนั้นช็อกโกแลตอาจทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันโรคหัวใจได้ แต่สิ่งสำคัญที่ควรทราบก็คือ ผลดีของโพลีฟีนอลไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น สารประกอบเหล่านี้ยังมีอนุมูลอิสระอยู่ด้วย และเราไม่ได้พูดถึงการเคลื่อนไหวประท้วงนะ เรากำลังพูดถึงอะตอม ไอออน และโมเลกุลที่มีอิเล็กตรอนที่ไม่จับคู่กัน อนุมูลอิสระซึ่งก่อตัวขึ้นภายในเซลล์ของคุณ สามารถส่งผลต่อ DNA ของคุณ ในลักษณะที่อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ มะเร็ง และโรคอื่น ๆ โพลีฟีนอลเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่หยุดปฏิกิริยาเคมีที่เรียกว่าออกซิเดชันซึ่งก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ และด้วยเหตุนี้จึงอาจลดความเสี่ยงต่อโรคอันตรายเหล่านี้ได้ ข้อเท็จจริงที่ 2 สมองของเราผลิตสารสื่อประสาทที่เรียกว่าอนันดาไมด์ซึ่งสามารถยับยั้งความรู้สึกเจ็บปวดและภาวะซึมเศร้าได้ อันที่จริง ชื่ออนันดาไมด์มาจากคำภาษาสันสกฤตว่าอนันดา ซึ่งหมายถึงความสุข น่าทึ่งใช่ไหม ก็ประมาณนั้นแหละ เพราะผลของมันมีระยะเวลาสั้น เนื่องจากร่างกายของเราย่อยสลายสารนี้อย่างรวดเร็ว โกโก้มีสารประกอบที่น่าทึ่งนี้อยู่ แต่ยังมีสารเคมีอื่น ๆ อีกมากมาย ที่ยับยั้งการสลายตัวของอนันดาไมด์ทำให้ความรู้สึกสุขสบายคงอยู่นานขึ้น รวมถึงทำให้คุณยิ้มได้ด้วย ข้อเท็จจริงที่ 3 คุณสมบัติที่น่าสนใจอีกอย่างของช็อกโกแลตคือความสามารถในการเพิ่มพลัง ช็อกโกแลตมีสารกระตุ้นที่คล้ายกันมาก 2 ชนิด ได้แก่คาเฟอีน และทีโอโบรมีน ซึ่งทั้งสองมีโครงสร้างโมเลกุลที่คล้ายกัน หากคุณรู้สึกอ่อนเพลียและเหนื่อยล้า โปรดจำไว้ว่าช็อกโกแลตมีพลังมากกว่าแค่น้ำตาล ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการกินช็อกโกแลตมากเกินไปในตอนดึก หากคุณต้องการนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ ข้อเท็จจริงที่ 4 โกโก้มีโพลีฟีนอลที่เรียกว่าแคเทชิน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวและต้านการอักเสบ ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองบางชนิด ข้อเท็จจริงที่ 5 งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Proteome Research ของ American Chemical Society รายงานว่าการบริโภค dark chocolate ประมาณ 1 ออนซ์ครึ่งต่อวัน เป็นเวลา 2 สัปดาห์ ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดในผู้ที่มีความกังวล นักวิทยาศาสตร์พบว่าระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลและสารเคมีอื่น ๆ ที่บ่งชี้ถึงความกังวลในปัสสาวะของผู้ที่รับประทาน dark chocolate นั้นต่ำกว่า ดังนั้นหากคุณรู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อย คุณอาจพบว่า dark chocolate ช่วยบรรเทาได้บ้าง แต่โปรดจำไว้ว่าช็อกโกแลตมีน้ำตาล แคลอรี่ และไขมันอิ่มตัวสูง และยังมีแหล่งอาหารอื่น ๆ ที่อุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลที่ดีต่อสุขภาพเหล่านี้ เช่นผลไม้และผัก แต่สำหรับวันวาเลนไทน์การรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ ด้วยรสชาติและ texture ที่อร่อย มีประโยชน์มากมาย ดูเหมือนว่ายิ่งมีการศึกษาเกี่ยวกับช็อกโกแลตเท่าไหร่ ประโยชน์ของมันก็ยิ่งถูกเปิดเผยมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นสำหรับผู้ที่กำลังมองหาช็อกโกแลตเพื่อบรรเทาความเครียดในวันคนโสด หรือเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจในวันวาเลนไทน์ตอนนี้คุณมีหลักฐานทางเคมีมารองรับแล้ว